หากพูดถึงคดีที่สะเทือนใจสังคม หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้นคดีข่มขืนและทำร้ายน้องสโหนเด็กสาวชั้นม หก วัย สิบแปด ปี ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด น้องสโหนถูกคนร้ายตามประกบก่อนใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์แล้วฉุดกระชากไปทำร้ายร่างกายหวังข่มขืน น้องสโหนพยายามต่อสู้สุดชีวิตจนรอดมาได้ แต่ร่างกายของเธอนั้นบาดเจ็บสาหัส อวัยวะภายในบอบช้ำ ตับแตก เลือดออกในช่องท้อง และอีกสองวันต่อมา น้องสโหนก็เสียชีวิต น้องสโหนจากโลกใบนี้ไปด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ก่อนที่เธอจะสิ้นลมหายใจ คำพูดสุดท้ายที่บอกกับพ่อและแม่คือ รูปพรรณสันฐานของคนร้าย น้องสโหนบอกกับพ่อและแม่ก่อนตายว่า คนร้ายรูปร่างสูงใหญ่ใส่เสื้อสีขาว พูดสำเนียงอีสาน และเธอได้กัดนิ้วมือของคนร้ายระหว่างถูกอุดปากไม่ให้เธอส่งเสียงร้อง รวมถึงบีบลูกอัณฑะของคนร้าย ซึ่งกลายเป็นเบาะแสสำคัญในการสาวถึงตัวฆาตกร ตำรวจเร่งหาตัวคนร้ายจนกระทั่งวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำรวจก็ได้จับกุมตัวนายกฤติเดชระเวงวันซึ่งในตอนนั้นเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีฐาน ตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ พยานหลักฐานต่างๆบ่งชี้ว่านายกฤติเดชเป็นผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุ ทั้งรอยกัดที่นิ้วหัวแม่มือขวา รอยข่วนบริเวณนิ้วชี้ขวา แก้มซ้าย เอวด้านซ้าย และบริเวณหลัง เศษดินและหญ้าแห้งที่พบในเสื้อผ้า ร่องรอยการบีบลูกอัณฑะ รวมถึงรถจักรยานยนต์ของนายกฤติเดชที่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนกับรถของน้องสโหนแต่ในตอนนั้นเจ้าตัวยังปฏิเสธ เขาอ้างว่ารอยกัดที่มีเป็นรอยกัดของหนูนา ส่วนรอยข่วนโดนหญ้าคาบาด แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อและมั่นใจในหลักฐาน จึงแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้ เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และแล้วความเป็นธรรมที่ครอบครัวของน้องสโหนรอคอยก็มาถึง เมื่อศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา ทั้งสามศาลมีความเห็นพ้องตรงกัน ให้นายกฤติเดชรับโทษขั้นสูงสุดคือประหารชีวิต สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การตัดสินคดีถือเป็นที่สิ้นสุด ศาลฎีกาตัดสินประหารชีวิตนายกฤติเดช ฐานข่มขืนกระทำชำเรา และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และสั่งชดใช้ค่าสินไหมแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท
ในประเด็นที่หยิบยกมาในศาลฎีกาเนี่ยก็จะเป็นประเด็นของรถจักรยานยนต์ค่ะที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะซึ่ง จำเลยเนี่ยก็ ยกมาว่าตัวเองบ่ได้ใส่รถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุนะคะ ค่ะซึ่งแต่ว่าด้วยความที่พยานโจทก์เนี่ยก็มีทั้งเป็นตำรวจที่เพิ่นเชี่ยวชาญด้านพิสูจน์ ร่องรอยของรถยนต์โดยตรงแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ พิสูจน์หลักฐานว่าร่องรอยการเฉี่ยวชนเนี่ยตรงกันถึงห้าจุดค่ะซึ่งถ้าตามกฎหมายสามจุดก็ถือว่า เป็นรถยนต์ชัดเจนแล้วค่ะตอนนี้ตรงกันถึงห้าจุดค่ะแล้วก็ประเด็นที่สองก็เป็นยังเป็นเรื่องรอยนิ้วมือ ที่จำเลยบอกว่าเกิดจากรอยหนูกัดนะคะศาลฎีกาท่านกับ วินิจฉัยว่าตรงเนี้ย จำเลยเนี่ยให้การในชั้นสอบสวนเนี่ย สองครั้งนะคะตำรวจ ชั้นสอบสวน เรียกไปสอบปากคำเนี่ยสองครั้งก็ให้การไม่ตรงกันและเมื่อขึ้นเบิกความที่ศาลเนี่ยนะคะก็ก็ยังเบิกความบ่ตรงกันอีกก็คือสรุปแล้วสามครั้งนี้ไม่ตรงกันเลยเสียค่ะศาลก็วินิจฉัยว่าให้การบ่อยู่กับรองกับร้อยนะคะ แล้วก็ส่วนประเด็นอื่นๆที่จำเลยฎีกาขึ้นไปเนี่ยก็ บ่บ่มีเหตุให้ต้องวินิจฉัยเพิ่มอะค่ะ
มีหลายๆกำลังใจที่เฮ็ดให้แม่ได้ลุกขึ้นมา แล้วก็ลูกก็เป็นแรงกระตุ้นเฮ็ดให้แม่รู้ว่าลูกนี่ คือสิ่งที่ ดีที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่ คือที่สุดอยู่ในกับหัวใจของเราแล้วบอกว่าเราก็ทำหน้าที่ของแม่แม่ก็ภูมิใจว่าแม่มื้อนี้แม่ทำหน้าที่ของแม่มาครบแล้ว
สี่ ปีแห่งการต่อสู้ทางคดีจนผู้ก่อเหตุได้รับโทษ เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริง แต่ก็ไม่สามารถลบล้างความสูญเสียที่กรีดลงบนหัวใจของคนเป็นแม่ไปได้ แม้เวลาจะผ่านเลยมาถึง เก้า ปีแล้วก็ตาม